ไม่สนใจคำพูดใดๆทั้งสิ้นนะ ตอนนี้เกิดอาการ
มีอะไรลุงคุยกับผมก่อน
น่าจะหลอนยาอยู่นะฮะ ฤทธิ์ของยากำลังออก
ลุงเล่นยาป่ะเนี่ย เล่นไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ผมคุยลุงตู่ให้
เออ เดี๋ยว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 นี่เล่นอะไรเมื่อเช้าอ่ะ
นี่นะครับ ลุงชายแก่วัยหกสิบสองปี
เล่นอะไรหน้าบ้านเล่นอะไร
วัยหกสิบสองปีนะฮะ
เล่นอะไรเล่นเล่นเล่นไปกี่เม็ดเล่นไปกี่เม็ด เล่นเยอะไหม เล่นเป็นกำ ยังเหลือไหมตู้เย็นอ่ะ
ขั้นตอนเจรจา
มีไปซื้อที่ไหนน่ะ
ดึงคือความสนใจลุงนะ
ซื้อแถวนี้เหรอ แล้วขายเองด้วยเหรอ โอ้
นี่เดี๋ยวลุงคุยกับลุงตู่ก่อน
เอาแพงไหมลุงแพงไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้คุยลุงตู่ก่อนนะแป๊บนึง
อยู่ระหว่างการเจรจานะครับ
เอาคุยคุยกับนายกนี่มาซื้อที่ไหนจะไปบอกเขา
ชายคุ้มข้างอยู่เนี่ยของแก้วอยากคุยหน่อยไหมนี่คุยลุงตู่ก่อน
ไม่คุย
ลุงตู่ดูดิลุงตู่ฟังก่อนนะนะ
ไม่คุยไม่คุย
มามา
นี่นะครับ เรารอชาร์จกันอยู่นะครับ
ชายคุ้มข้างเนี่ยคุยหน่อย
เออคุยดิคุยเลยลุงตู่ดิ
ไม่คุยไม่คุย ก็มาดู
ไม่คุย
คุยกับลุงตู่
เอาแล้วเอายาบอกนี่ยายาอยู่ตรงไหน
ลุงตู่
เอาเลย
ครับเอาเอาเอา
จับจับ
เอามีดเอามีดออกก่อน เอามีดออกก่อนเอามีดออก
มีดมีดออกไป มีดออกไป มีดออกไป
เอากุญแจมือเน็บเน็บกุญแจมือ
โอ้ยกลัวแล้วกลัว
ใส่ใส่ใส่
คือเขาทำของแล้วเขาก็ พี่น้องก็ไปบอกเขาว่าเขาทำทำไมอะไรอย่างนี้ไงเขาบอกมันเรื่องของกูไม่ต้องมายุ่งกับกูเขาว่างั้น
เขารื้อของบ้านเราเนาะทิ้งเนาะ
ของเฟียงของทิ้ง
แล้วก็ขอตังค์กินเหล้าก็ไม่ค่อยได้ยายแม่ไม่ให้ก็เลยยั่ว
เขาขอทุกวันวัน วันละหลายรอบไง
วันละยี่สิบ
รอบละยี่สิบ
ก็หลายรอบอะเนาะวันหนึ่ง
อืม
อืม
แม่ก็แก่แล้วเนี่ยต้องมานั่งทำเลี้ยงเขาน่ะ
อืม แล้วมีความรู้สึกยังไงอ่ะ อันนี้เป็นอะไรเขา
เป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวเขาแล้วเป็นไงพี่ชายทำกับแม่
ก็ ก็รู้สึกว่า เขาทำได้ไงไงเพราะว่าก็คือพี่น้องมีแต่คนรักแม่ทั้งนั้นเลยไม่มีใครมีแต่คนดูแลแม่แล้วเขาเป็นแบบนี้เราก็เสียใจอยู่ว่าเขาแหก แหกกอมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้ไง เพราะว่ามีแต่คนดีกับเขาเงินเนี่ยมีอะไรก็เขาทำให้กินให้แกกินตลอด
วันนี้เลย
แกไม่เคยลำบากไง
ทนไม่ไหววันนี้เลยต้องแจ้งความ
ใช่
ถ้างั้นไม่แจ้งความเอาไม่อยู่เนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาจะทำร้ายคนไง
ประสาทขึ้นทุกวันเลยเหรอ
เออเหมือนเขาจะหนัก ก็คือ
เออ
แกเดินทั้งคืนเมื่อคืนเนี้ยแกเดินทั้งคืนเลย
เมาทุกวันเลยเหรอ
เมาทุกวัน
ก็ถ้าออกมาใหม่เดี๋ยวก็ก็ดูใหม่ว่าเขาทำไง
อยู่กันแบบ ถ้าเกิดไม่เมาก็โอเคอยู่ถ้าเมา
ถ้าเผื่อเมาเนี่ยบาดผวาไหมบาดผวาหมดสิ
ใช่
เพราะเขาเขาถือว่าเขาครั้งแรกใช้มีดแล้วนี่เนาะวันวันนี้วันนี้เหตุมันเหตุเหตุเกิดอะไรป้า
ฮะ
เขาทำอะไรวันนี้
วันนี้เหรอเมา
เมา
เมาทั้งวัน
เออแล้วไงอีกเล่าเลย แล้วไงอีกเมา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 ทำอะไรอีกป้า
เออ
ป้า
มันจะ
เมาแล้วทำอะไรอีก
เมาแล้วเขาขอตังค์
มาขอตังค์
เออ
เออมากินเหล้า
ขอขอตังค์แม่
จ้ะ
แม่ไม่ให้
ให้ไปยี่สิบบาทไปกินเหล้า
เออ
เออ
แล้วไงอีกไม่พอ
ไม่พอ
แล้วเมาอีก
มันมันเอาทุกวันขอทุกวันนะ
อืม
เมา
แล้วแล้ววันนี้เป็นอะไรต้องมาทำจะมาทำผ้าเนี่ย
เมามาแล้วมั้งเมาไม่ได้พูดก็มาหลายวันแล้ว
อืม
พูดก็มันก็มาโหใส่
โหใส่
จ้ะ
แล้ว
โหใส่แม่
อืมแล้วแม่ทำไง
ยายก็ปวดขาเนี่ย
อืมแล้วเราใช้ไม่ใช้มีดทำอะไรยายไหม
เออเข้าเข้าใกล้มันไม่ได้หรอก
มาถือมีดเหรอ
เออเนี่ยถือมีดด้วยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันฟันเราเนาะเข้าไปได้เหรอ
ลักษณะมันถือมีดขู่
จ้ะ
เขาบอกใครใครเข้ามากูฟัน
เขาขู่ขู่ยายใช่ไหม
จ้ะ
ว่าใครเข้ามา
อ่า
เขาจะเขาจะทำอะไร
มันชี้หน้า
เออ
เออมันชี้ได้ก็ไม่กล้าเข้า
ชี้ว่าไงอ่ะ
มันเขาถืออย่างนี้แล้วบ้างเนี่ย
ไหนถือทำทำไง
ฟันนะชี้หน้าจะฟัน
อ๋อชี้หน้าฟันเลย
จ้ะ
อืม
มีแค่นี้แหละ